ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้นะคะทีมงานของแม่สวยนะคะ จะไปทำบุญนะคะในการกุศลในการเดินแบบนะคะ ในงานกาชาดนะคะนางแบบของเราก็จะมีคุณติ้งนะคะคุณติ้งสุดสวยนะคะคุณติ้งสุดสวยแล้วก็คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ชุดน้องติ้งมาในชุดป้ายเขียนมือนะคะ สวยงามมากเป็นราตรีนะคะ เป็นราตรีนะคะอลังการสวยงามมากนะคะ ชุดของแม่สวยก็มาในชุดผ้ายกมุกนะคะของคนนาแก้วนะคะ สวยงามมากคุณพ่อนะคะ คุณพ่อมาใน ผ้าคามเสื้อลายสะเก็ดทำนะคะ เป็นสีตะกอลายลูกแก้วลายสะเก็ดทำนะคะ ซึ่งวันนี้นะผู้ชายใส่ผ้าคามใส่แล้วก็ดูดีนะคะ ผู้หญิงใส่ก็ดูสวยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปการกุศลกันนอกที่งานกาชาดนะคะ ก็จะเริ่มงานแล้วนะคะ สนใจผ้าคามนะคะ ดิ่งมาที่ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครเลยนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 แม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ